คณะกรรมการวัดเขตนาบุญญารามจัดพิธีไทยทานทิ้งกระจาดแจกจ่ายข้าวสารแก่ประชาชนและผู้ด้อยโอกาสจำนวน สามพันห้าร้อย ถุงครับ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดเขตนาบุญญารามจันทบุรีสมาคมตระกูลแซ่ต่างๆในจังหวัดจันทบุรีคณะกรรมการสี่ศาลเจ้าพ่อค้านักธุรกิจภาคเอกชนร่วมกันแจกจ่ายข้าวสารจำนวน สามพันห้าร้อย ถุงให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้และผู้มีรายได้น้อยภายในงานประเพณีไทยทานทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับประเพณีไทยทานทิ้งกระจาดนั้นเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณซึ่งถือเป็นการทำทานอุทิศบุญกุศลให้แก่ดวงวิญญาณไร้ญาติ สามสิบหก จำพวกก่อนถึงเทศกาลถือศีลกินเจโดยที่ปีนี้จะเริ่มต้นที่สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีแล้วตามต่อด้วยศาลเจ้าตามที่ต่างๆในจังหวัดจันทบุรีตามลำดับโดยข้าวสารจำนวนกว่า สามพันห้าร้อย ถุงที่แจกจ่ายแก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้คนละจำนวนหนึ่งถุงถุงละห้ากิโลกรัมเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบรรยากาศในปีนี้มีประชาชนจำนวนมากเดินทางมารอรับการแจกจ่ายข้าวสารอย่างหนาแน่นนะครับก็เรียกว่าหนึ่งชีวิตได้รับกลับไปคนละหนึ่งถุงครับ